เขาไม่ได้อะไรอยู่แล้วนะครับผมก็ไม่ได้อะไรนะครับ
โอ้โหมุมร้อยดูเขาบูธอะ
เฮ้ยมุมร้อยมันอยู่ฝั่งไหนวะ
ฝั่งที่เขายีนะพี่
ฝั่งที่เขาอยู่นะโอเค
ดูดิเขาจบกันไม่เป็นพี่แก๊งผมอ่ะผู้ใหญ่อ่ะ
เฮ้ยอะไรวะน่ะเฮ้ยนานเกินตามน้อง
เออ
นี่ไง
แพ้พี่เกตหมดเลย
ให้มีใครอีกปะ
มาเกตมา
เฮ้ย โชว์อะไรผมไม่มีอาวุธดิ ผมต้องไปฝึกเล่น training แล้วไอ้เหี้ยผมแบบ สัตว์เอ้ยเล่นไม่ออกเลยไอ้เหี้ย ไม่ได้เล่นแบบอาทิตย์หนึ่งอะ7 วันไม่ได้เข้า training เลย เล่นไม่ออกเลยเนี่ย
ตัวไหลไปโปโลเนาะ
ต้องไปฝึกละต้องเข้าวัดบ่อยๆละ training บ่อยๆละ รู้สึกว่าความเร็วมือมันช้าลงนะเวลาผมเล่นตอนนี้เหมือนแบบรู้สึกว่าอายุเยอะแล้วไงไม่เยอะหรอกก็คือไม่ได้เล่นไหนเหี้ยแม่งแบบแปลกๆว่ะ รู้สึกแปลกๆว่ะ
เอาเกิน
ไอ้รามโดนเหรอวะเพื่อน
โดน โดน damage
แรงป่ะเพื่อน
เดี๋ยวจัดเลยพี่ตั้มผมบอกให้
แรงดิเราไปเกทีดิไม้ส้มมาอย่างแรงอ่ะ
คนไทยโอ้
ใช่เหรอบอกอะไรวะน่ะ
แรงมาก
ปากหลามอะบอกไปดิ
พี่ตั้มลองตีเจ็ตสักทีดิไม้ส้มอ่ะแรงจัดเลยนะบอกให้ตีหลังตีหลังอ่ะตีหลัง
เออรามลองตี
ไม่สุดท้ายโดน
อ่ะตีหลังอ่ะ
damage สุดท้ายก็ตายก็เท่ากันอ่ะมันมีผล
น่ะ
แรงแรงไอ้สัตว์
เท่ากันใช่ป่ะโปโลถูกต้องป่ะ
ใช่ใช่พี่
30% อ่ะ
เออใช่ป่ะใช่ป่ะเออ
เข้าหัวเท่ากันถูกไหม ถูก
มีงานแก้ไหมแถวเนี้ย
ไอ้ตามมาดิ
พี่เจยังไม่ได้อาวุธเหรอพี่
ได้แล้วได้ปากแล้ว
โอ้ย มีใครมีปากหลามไหมเนี่ยแถวเนี้ย
ปากไอ ปากหมายถึงว่าปากนี่ไงปากด่า
<laughs> มีอยู่แล้วมันไอ้ปากด่ามันติดตัวอยู่แล้วน้อง
มีอาวุธครับ มีอาวุธตัวเองเหรอ
ติดตัวพี่มาตลอดอยู่แล้ว
ไอ้บอสมันดูดพอร์ตเฮ้ยมึงดูดพอร์ตไหมเนี่ย
บอสเป็นเด็กมึงดูดพอร์ตทำไมอ่ะ
มึงดูดทำไม
เหมือนกันนะน่าจะเหมือนกัน
พี่เกดให้บอสดูดพอร์ต
สงสัยคิดถึงแพ้
ไม่รู้อะผมไม่รู้แต่ว่า
อ่ะฮะ
บอสมันไม่ดีต่อสุขภาพนะเองยังเด็กอยู่อย่าไม่โต
คล้ายๆกัน
เออ ดูไปจากนี่มะ
เอ้ยแป๊บนึงนะแล้วพี่แจ็คมันให้รถมาปุ๊บแต่ว่าไม่เอาเบอร์มาให้แล้วกูจะอ๋อให้ละ
นะ
ใครเขาไปกดเรียกหมอเนี่ย
คือถ้าผมกดแล้วหมอจะมีกับผมปะล่ะ
ไอ้เหี้ยตั้มไอ้เหี้ยตั้มแล้วหลังมึงยับเพื่อน ไอ้เหี้ยตั้มแล้วหลังมึงยับไอ้เหี้ยเนี่ยชอบพูดก่อนนะแล้วค่อยมาดูทีหลังนะไอ้เหี้ยตั้มอ่ะ ไอ้เหี้ยตั้มเหี้ยจัด
ไอ้เหี้ยใครรับหลังกูปะวะ <coughs> ใครรับหลังกูปะวะไอ้บอส
ไม่น่ามีนะพี่ไม่มีใครพูดนี่
โอเคนึกว่ามีคนรับหลังถ้าเกิดกูรู้ว่าใครรับหลังกูไม่ปล่อยมันไม่แน่ในแต่ละคนแต่ละวันอะนะ บอกเลย อย่าให้กูรู้
ไอ้เหี้ย
กายอยากเป่า
ไง
พี่ตั้มเป็นพวกดุริยางค์ของโรงเรียนนะเมื่อก่อน
ใช่ใช่เป่าเยอะเล่นได้หมดอะกองทำเป็ด
พี่ตั้มพี่
แต่ได้หมด
ถึงเวลากินอาหารแล้วพี่ตั้ม
ที่อะไรสัส
อ้าว ไอพี่ตั้มเสียงอะเสียงกินอาหารอะ
ไอ้เหี้ยเป่าแคนเฉย
ไม่มีไม่มีน้อง <coughs> ช่วงนี้พี่
อ๋อโอเค
diet ไว้หลัง6 โมงพี่ไม่กินอะไรแล้ว ช่วงนี้เขาเรียกว่าอะไรมีกล้ามอะ
เย็ด
นิดนึง
เย็ด
พี่แล้วเขาบวนเหรอ
ใช่ใช่น้องเรียกว่าเพิ่มอยู่ในช่วงเพิ่มกล้ามเลยเหรอ ลีนอยู่ช่วงนี้
ไอ้ตั้มมึงไม่แดกแตงโมลง YouTube แข่งกับไอ้พี่เต้เซนไซเยอร์วะน้อง
ไม่มี
เอาหน่อยเว้ยน้องไม่ว่า
ไม่มี
บ้าเบื่อแล้ว
จ้าไอแจ็คกี้สเต็ปโหดอ่ะสรุปมันบอกมันจะออกนะมัน
งั้นเท่ากับว่างสองเลยพี่ตั้มใช่ปะ
ไม่ไหว
ใช่ไหมเพราะว่าอะไร
มันบอกว่าบอกต้องส่งเงินบอกผม
เออมันไม่มีมันเรียนมันอะไรเยอะไอ้แจ็คอะ
นะ อืม ก็เลยเอามันออกไป
มันออกแล้วอะพี่เกต
แต่เดี๋ยวอีกแจ็คนึงเดี๋ยวคุยกูหน่อย
ยังไม่ออกไม่รู้ไปไหน อุ้ยแจ็คไหนอะ
อืม
แจ็คไหนพี่
แจ็คหมาแจ็คหมา
แต่มา
แจ็คเดอะริปเปอร์ปะ
แจ็คหมาไอ้แจ็คเนี่ยเออแจ็คเดอะริปเปอร์ใช่
ไม่แจ็คดอฟฟันเหรอ
ไม่ใช่
ไหนว่าไม่ยินเสียงกระดิ่งแล้วเมื่อวานวันนี้ขอกระดิ่งแห่งชัยชนะ
ผมมีของเล่นใหม่นะไม่อยากอวดแล้ว
มี ไอ้เหี้ยตั้ม
อ่าโอ้โหว่า
นี่ฟังนะ
ล้อหลอก
ฮะ
คืออะไรอะไอ้ตั้ม
โอ้ ตั้มเอาของเด็กมาเล่นทำไมน่ะ
ไอ้เย็ด เขาเป็นพวกดุริยางค์
ของเด็กอะไรผมเล่นไอ้ผมมีเปียโนอะไรครบนะ
เอาดิไหนขอเป็นแบบว่าโดเรมีดิ
เปียโนเป่าหรืออะไรอ่ะ ต้องไปเสียบปลั๊กต้องไปเสียบปลั๊ก
โดเรมีดิ
ไม่มีหรอกตอนนี้มันนึงกดยาก
อีกหน่อยเดี๋ยวมีไอ้นั่นอ่ะไอ้ที่มันเขย่าอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ไอ้ที่มันอยู่ใน scatter ไอ้พวกเกมใน PG อ่ะ
ไม่ใช่ละ เกมพีจีมันคือเกมอะไรวะเกมแบบว่ายิงกันเหรอ
ใช่ใช่พี่เกมยิงกัน
ไอ้ยโปโลบอกว่าใครหาที่ฟรีไฟนะโปโลใช่ไหม
ไอ้พี่ขออีกรอบ
เจ๊ถามตอนดีมายังตอนอ่ะ
ตอนอาบน้ำอยู่ตอนอะตอนมาหลังรีเปล่า
ตอนอาบน้ำแล้วนะ ฮัลโหลครับ
เต้งสรุปไปกราเบียว่าไงจะให้มันกู้ไหม
เซิร์ฟรีกี่โมง
ฮัลโหลครับ
พี่รามพร้อมยังพี่
พร้อมอะไรน้อง
มีเวลาซ้อมไม่เกิน2 อาทิตย์
15ฮะ
กูได้ลงไหมล่ะ
พี่จะลงปะล่ะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ลงอ่ะ
ก็เป็นตัวสำรองไงก็อย่างที่บอกไงรามก็ไปซ้อมเป็นตัวสำรอง
กูเป็นตัว เออ
ไม่เออพูดถึง
เป็นไรไปอ่ะ
E-Sport หน่อยไอสมมติพี่เจษเอางี้พี่มีเวลาใช่ไหม
ไม่ มีเล่นได้
มันเขาเรียกว่าอะไรพี่จะว่างในช่วงไหนบ้างเพราะว่าน้องอ่ะผมอ่ะ ทิ้งเขาเรียกว่าอะไรบอกเรื่องเวลาน้องก็คือช่วงแบบ ทุ่มสองทุ่มยันเที่ยงคืนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามัน สองอีก2 อาทิตย์แล้วแค่2 อาทิตย์ก็เริ่มแล้วเอางี้ดีกว่า
ว่างกูอะเล่นได้กูอะไม่ติดเลยเรื่องเวลาตอนเนี้ยกูแบบเวลากูเต็มแล้วไง ได้หมดอะ
เออแล้วโปโลว่าไงไออันนี้คือไอโปโลคือมันก็เป็นเหมือนพวกในทีมที่มันคอยสั่งคอยอะไรนั่นแหละ ตอนนี้มันมึงคุยมึงลองคุยกับพี่เจษเลยอะ
เข้า
เออเดี๋ยว
พี่เจตเข้ามาเล่นเลยไหมพี่
แต่เดี๋ยวลองตอนนี้เซตเก่ามันเดี๋ยวต้องรอดูอ่ะว่า ไอเนี่ย เดี๋ยวพี่ต้องเล่นอะไรอ่ะ
อ๋อ
พี่เล่นได้หมดเลย
คือปกติพี่เล่นอะไรอะพี่แบบอาวุธหลักของพี่เลยอะ
เล่นมาเชเลยกับสนับ
อ่างั้นก็พอดีเลย เพราะว่ามีมาเชที่จะสลับออกให้พี่อยู่ละ
ใครอันนี้ใครที่สบอก
พี่ไลท์พี่เพิ่งมาพี่ไลท์บอกยินดีเลยถ้าจะมีคนมาพี่ไลท์เพิ่งมาแทนไง
อ่าเข้าใจ
แต่ต้องคุยมันเออมันต้องเป็นเรื่องแผนด้วยเรื่องแผน
ใช่ก็ให้พี่เจต
แล้วถ้าอย่างนี้สนับก็ว่างดิใช่ปะสนับอีกคนนึงอ่ะ
ร่วมคุยเรื่องแผนนะ
มันคือคนเดียวกัน
สลับพี่ไลท์ให้พี่เจตเข้าแทนไง
โอเค
เพราะว่าจริงๆอะน้องผมว่าฝีมืออะพวกมันอะมีนะ
แต่แผนสู้เขาไม่ได้เลยพี่
เรื่องอะไรแต่ว่าเรื่องเขาเรียกว่าอะไรเรื่องคนที่สั่งมันไม่มี
อืมอืม อืมอืม
ส่วนใหญ่มันพี่เข้าใจป่ะว่า มันไม่มีมันเป็นแบบกลุ่มเพื่อนอะมันเป็นแบบ feel แบบอันนี้กันแล้วพอสั่งอะมันสั่งกันคนนั้นสั่งคนนี้สั่งมันไม่ได้ไปในทิศทางเดียวกัน
เออ เออ
บางทีตอนมันเล่นอ่ะมันสุดท้ายมันก็ต้องมีเขาเรียกว่าอะไร คนที่สั่งทุกอย่างคนเดียวอยู่ดีมันไม่สามารถให้ สองสามคนสั่งหรืออะไรแบบมั่วซั่วได้ขนาดนั้น
เออเออเออ get อยู่
มากสุดผมคิดว่าสองคนอ่ะที่มันจะต้องสั่งได้แบบสมมติ มันไม่ควรสั่งกันเลยเถอะเต็มไปหมดเพราะตอนนี้มันเป็น feel ที่แบบว่า งูงูปลาปลาเล่นไปอยู่แบบยังไม่ได้เป็นระบบขนาดนั้น
ระบบเพื่อนไง
ใช่พี่ระบบเพื่อนคือสั่งกันแทบทุกคนอะพี่
อืม มันเป็นอย่างนั้นอยู่
ถ้ามึงจริงจัง
คือมันไม่มีคนที่รู้ว่าควรเล่นอะ
เออถ้ามึงจริงจังอ่ะมึงต้องตัดตรงนี้ออกไปมึงต้องแบบสั่งแบบคนที่ชัวร์ๆไป
นี่ไงสมมติถ้าเกิดพี่เนี่ยให้พี่มาเป็นคนทำตรงนี้ให้หน่อย
อืมมันก็ได้เกรงใจด้วยมันได้ฟังด้วย
เพราะว่าพี่ มีประสบการณ์ด้วยแล้วก็ ทุกอย่างเออ
เออ ได้น้องไม่มีปัญหากูว่างอยู่แล้ว
พี่ลงชุดตอนที่อยู่
เออ
JK พี่ก็ลงถูกปะถูกปะวะผมไม่รู้
ลงไป สองเอ้ยเกมเดียวมั้ง
เออแต่ก็พี่ก็ซ้อมบ่อยอะไรอันนี้ก็รู้
ลง ล่าสุด เออ ลงไปเกมเดียว
คือ DMH เล่นเล่นมัน
คุยกับน้องๆมันก็ได้อะเออก็มีประสบการณ์อะไรตรงนี้อยู่
ฝีมือมันมีพี่แต่มันสั่งกันแบบไม่แบบว่าแผนที่ควรชนะไม่มีเลยพี่
เออเดี๋ยวบอกมันมีวิธีเล่นอยู่กูว่า
ตอนซ้อมอ่ะ
skill play พวกมึงมันคือสมัยเนี้ยมัน skill play มันได้กันหมดแล้วเว้ยมันวัดได้หมดแหละเก่งกันหมดอะ
ใช่ไม่ใช่
อยู่ที่แผนเว้ยตอนเนี้ย
อยู่ที่แผนซะส่วนใหญ่
อืม ไม่ปวดไม่ปวดช่วยได้ครับ
ผมกะว่าจะเริ่มซ้อมพรุ่งนี้อะพี่พี่เจษว่าไงอะ
อย่างน้อย ได้หมดพรุ่งนี้เหรอได้ดิ
ใช่พี่ปกติเพราะว่าพี่ตั้มสั่งให้แบบแกงพักแล้วไงเพราะว่าอีก2
กี่โมงอะ
อาทิตย์ก็จะ E-Sport แล้วพี่อยากทำตรงนี้ให้สำเร็จอะ
เออตามนั้น
ใช่ฮะ story เราตอนนี้มันเราชนะหมดแล้วอะ
เย็ด
ไม่อยากเสียหน้าใน E-Sport บอกไป
ใช่ไม่อยากเสียหน้า
มันไม่ได้เลยไปอยู่แบบ
โปโลเงิน
คาดหวังมากผม
ที่โหลอะไป
รางวัลเท่าไหร่บอกไปบอกเงินรางวัล
เงินรางวัลเหรอล้านบวกพี่
ร้านโอซีนะที่หนึ่ง
ใช่ฮะ มีอะไรพวกมีพวกพี่ๆดูไว้อะไรอีกอะ
เติมเพลินเลยเพื่อนเติมเพลินอ่ะ
อืม
เอแบบ อะไรนะดูไว้ก็โหดอะไรวะ
ที่มา
SMD แม่งก็มีแต่ตัวแข่งอะคือเขาโหดกันหมดอะแต่ตัดมาตรง DMH เราอะคือแบบมือใหม่หมดเลยพี่ไม่มีใครเป็นเลย
เออ
ถ้าได้พี่มาผมว่าแบบก็รู้สึกคาดหวังนิดนึงอะ
เออ
เอาคนแบบสั่งแผนมา
เข้าใจ ตามนั้น
แต่ว่าถ้าเกิดไม่ไหวจริงๆอ่ะมึงเปิดไพ่ตัวละครลับแล้วเดี๋ยวอัญเชิญกูไปนะ
นั่นไง
เดี๋ยวกูเล่นนี่ให้ปากหลามกันธงอะไรอย่างเงี้ย
นั่นไง
ได้ปะ
เอาแล้วแหละ
ได้ทั้งบุกได้ทั้งรับได้
ไม่รู้แหละอีโมมันหรืออีโมเพื่อนอ่ะ
จริงๆ
ทุกอย่าง โอ้โปโลมันก็หมิ่นพี่เกิน
พรุ่งนี้ใช่ปะเวลา2 ทุ่มเนาะน้อง
ใช่พี่ใช่พวกนี้ตั้ง
กดธง
แต่ปกติอ่ะจะซ้อมตั้งแต่สองทุ่มถึงเที่ยงบวกๆอะพี่ประมาณนั้นนะ
เออประมาณนั้นแหละต้องเออก็ซ้อมแค่แบบ4 ชั่วโมงนะ
ใช่พี่
เออ
เพราะถ้าตีช่วงนี้ในเมืองก็คงไม่มีอะไรอยู่แล้วเพราะว่า
อืม
มันของด้วยของด้วยอะไรก็ต้องฟาร์ม มันไม่ได้เหลือขนาดนั้น โน ซึ้งเนี่ยพระธรรมกันเลยทีเดียว
พี่ว่าน่าจะไหวอะ ผมว่าไหว
ถ้า พูดนะถ้า E-Sport รายการนี้เราติด1 ใน 3อะไรเงี้ยโคตรมีความสุขอ่ะ
เออ เต็มที่เต็มที่
ทำได้เชื่อดิ จริงจริงจริง
ขยันนะเออแค่ขยัน
เดี๋ยวขอระหว่างซ้อมนี้ถ้ามีทรง
มึงต้องอันนี้กันหน่อยอ่ะ
ต้องฟังด้วยนะเว้ยเออมันต้องแบบ
มึงต้องแบบจริงจังกับมันอ่ะมันทำได้แหละ ไม่ยากหรอกเชื่อดิ ซิกซิกกากีนัง DW แล้วก็ SMD ที่แข็งแข็งเราก็ไม่รู้อีกว่าในเนี้ยมันมีม้ามืดหรือเปล่าอย่าง เขาเรียกว่าอะไรไดเอ็กอย่างเงี้ย
แก๊งโต
มันก็น่าจะโหดนะโตเออมัน
แก๊งโตน่าจะมีเอแซ
แก๊งมามืดพี่ตั้มเยอะแยะพี่จริง
โต โตโตลงด้วยเหรอไอโตคือ ASAP เหรอ
แก๊งโตอ่ะไม่รู้ว่าแต่น่าจะมีคนของ
ATOE ถูกปะล่ะ
ใช่
ที่มันเคยอยู่วอตอะใช่ปะ
POE อ่ะ ไม่รู้
เออนั่นแหละจำได้สูตรสีครีมครีมอะ โอ้โหเชี่ย ปวดหัวอยู่นะ
แล้ว map มันเป็นยังไงวะ map ก็คือเหมือนใน MM เลยปะ
ๆก็คือซ้อม MM พี่แข่ง
ที่เนี่ย
MM
อ๋อ map น่าจะเหมือนกันเลยปะหมาย
ใช่พี่
เหมือนเหมือน
ถึงว่า
ใช่เหมือนเป๊ะเลยพี่
เหมือนพี่เหมือนเหมือน
มันจะมีมุมที่แบบ เออเดี๋ยวกูบอกต้อง
เหมือนเหมือนเลย
เดี๋ยวบอกมันมี
ผมที่แบบปืนคนยืนอะไรเงี้ยพี่ถ้าแบบพี่รู้นะผมบอกเลยหวานเจี๊ยบ
กูรู้หมดเลยกูรู้หมดเลยกูรู้หมดเลย แบบเก็บธงแบบเนียนๆเก็บธงโดยที่แบบว่ายิงแบบ มุมดีๆอ่ะ
รายละเอียดมันเยอะเนาะไอชิงธงเนี่ย นิดหน่อยก็สำคัญหมด
สำคัญจริงพี่แบบ
อ่า
ไม่อืม
คนไหนควรคนไหนแบบควรเก็บ cap อะไรเงี้ยจังหวะแบบ airdrop เสีย airdrop ควรไปกี่คนอะไรเงี้ยพี่
อืมอืม
เต็มไปหมดเลยอะที่แบบต้องรู้อะ บางทีเจอแผนแปลกๆก็มีพี่แผนแปลกที่หายเลยแบนแบนอะไรวะแบนปลาฉลามหมดเหลือแต่ไม้อะไรเงี้ย
อืม
กันยากอีกใช่ไหม
ใช่
เยอะอะเองหนุ่ม
ไม่เดี๋ยวพรุ่งเนี้ยใช่ไหม
ไอ้บอสคุยกับผู้หญิงอีกแล้ว
พรุ่งนี้ผมจะดูก่อนครับคือผมยังไม่ได้บอกอะไรพรุ่งนี้ผมจะดูว่าใครแม่งเล่นแบบไหน
พี่ไม่ได้บอสคุยกับผู้หญิง
ก่อนนะครับแล้วผมว่าจะ
แต่ DMH บางคนมันก็มึนๆนะพี่ปวดหัวเลยนะพี่
ค่อยๆบอก มึนยังไงวะ
ใครแบบไม่รู้ความพี่ก็พูดได้เลย บางคนไงบางคนมันก็มึนๆกันบ้างเลย
เออ อืมอืม
มึนอะมีแต่แบบ
แต่
feel Diamond Head เลยแหละสไตล์
เออเอออะ
Diamond Head เลยอะทั้งหมดถ้าอยู่ในแก๊งอะพี่เข้าใจอยู่เนาะมึนเกรียนปั่นแต่ละตัวส่วนใหญ่เป็นงั้นหมดอะ
ใช่พี่ มีพวกปั่นพวกเกียร์อะไรเงี้ยเด็กเกียร์เด็กเอออะไรเงี้ยมีหมดนะถ้าแบบพี่
อืมอืมอืม
มันไม่ได้แบบพวกนิ่งไม่ได้พวกแบบ
แบบพี่คุมอ่ะ
ไม่ได้เหมือน feel พวกแก๊งผู้ใหญ่ผู้ใหญ่อยู่แล้ว
อืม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 
พี่คุมพี่ขู่พี่อะไรได้หมดเลย
มีแต่แนวน่ะดื้อๆอะ
พยายามสั่งรับฟังแบบพยายามแบบบอกกันให้ฟังพี่อะไรเงี้ย
อีก2 อาทิตย์ใช่ปะคือแข่งแล้วเนาะ เรา
วันที่
วันที่ 20อะใช่ปะ
20 อ่ะ
คิดว่าไง
วันที่20แข่งนะพี่
จับสายอ่ะ 18อ่ะจับสาย
โอเค โอเค
แล้ววันนี้วันที่เท่าไหร่วันที่6ปะวันที่ 9
พรุ่งนี้ซ้อมเออมาเออพรุ่งนี้ยาวๆซ้อมยาวๆเลย
ใช่พี่ตั้งแต่พรุ่งนี้มีเวลาแค่2 อาทิตย์กว่าๆปะพี่2 อาทิตย์
ใช่
มีแค่นั้นแหละเวลาซ้อมทุกวันเลย
ไอ้ดอกเซียนกันอยู่ใช่ปะไวกันอยู่ปะ คือเซียน
หมายถึง
ได้คุยเรื่องแบบใครเป็นตัวเก็บอดอปอะไรอย่างงี้ปะมีไหม
เออคุยพี่น้องน้องพี่น้องที่ตัวเก็บไอ้ดอกนี่ให้จับสนับพี่เซียนพี่เซียน
ตัวงัดตัวงัดอะไรเซียนปะ โอเค
ให้มันเก็บประจำอยู่
มันจะมีวิธีเล่นอยู่แบบ เออเดี๋ยวบอก
ตำแหน่งปืนตำแหน่งอะไรเงี้ยน้องพี่ยืนคารถปะ
อืม
ให้เข้าทีเอสอะไร
เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่จะมาดูอ่ะหมายถึงว่ายังไม่บอกอะไรพรุ่งนี้เดี๋ยวลองเล่นกันก่อน
ได้ได้ได้
ได้พี่เดี๋ยวส่ง
เออพรุ่งนี้เรา
TS ไป
จะลองเล่นกันก่อนพรุ่งนี้แล้วเดี๋ยว
TS พันแซดอะไรเงี้ย
เออเดี๋ยวพรุ่งนี้เราลองเล่นกันก่อน
ได้เลยพี่เดี๋ยวว่ากัน เฮ้ยอะไร
สาวสาวๆคิดถึงพี่เหรอ มาจุ๊บแก้มพี่มาคนละทีมาเร็ว
<laughs>
คนซ้ายจุ๊บแก้มซ้ายคนขวาจุ๊บแก้มขวามามามา น้องน้องไว้หน้าพี่ชายพี่หน่อยข้างหลังน้อง
อืม
น้องน้องน้องไว้หน้า
เลียหน้าได้ไหมพี่
ไม่ได้น้องไว้หน้าพี่ชายพี่หน่อย
เลียหน้าได้ไหมพี่โปโลเลียหน้าได้ไหม
ให้เกียรติพี่ชายพี่หน่อยน้อง
ไหนอะกอดดิพี่โปโลกอดดิ
โอ้โห
ฮอตเนาะ
<coughs> น้อง คนเยอะน้องคนเยอะ
อย่างว่าเราอยู่ดูคนเยอะต้องแอคหน่อยเนาะ
<coughs>
พี่ไม่ได้ว่าเองนะ
ฮัลโหลโปโลหน้าอ้วนก่อนหน่อย
เดี๋ยววันหลังครับน้องชาย
เออแล้ว
พี่คุยเรื่องอีสปงสปอร์ตอยู่อะไรอย่างงี้
เออโปโลกอดแทนผัวหน่อยไหม
ฮัลโหลโปโลก่อนหน่อย
เองรู้ไหมเนี่ยเดี๋ยวพวกพี่จะเป็นแชมป์ E-Sport แล้วนะ
หรอ
เองรู้ใช่ไหมว่าแก๊งพี่ตอนนี้ top หนึ่งของเมืองละ แต่แค่อีสปอร์ต
ป้าก่อนหน่อยป้าก่อน
เดี๋ยวฮิโรชิโดนต่อใช่ป่ะพี่ต้อมในเมืองอ่ะ
ได้ ได้ติงฟอน แต่ก็ป้าหนูไปซ้อมแล้วบ๊ายบาย เดี๋ยวพี่ฟ้าล่ำ
โดนกูล่ำต่อ
เฮ้ย มึงโหดจังไงบอสไอ้เหี้ย
ไม่รู้กูไม่สนกูจะเอากระสุนเลยแหละพี่เกตบอกว่าโดนต่อ
เอ้ยแต่พูดถึงเราไม่เคยตีกับฮิโรชิเลยนะ
พี่เจตเข้าสไอเข้าสล็อตเลย
ไม่มันยัง
ไอ้ภูมิมาดิ
ต้องรอ
ต้องรอพี่ภูมิมา
ไอ้ภูมิ
เดี๋ยวเรียกให้เรียก
เออพี่เจนเข้ามาแป๊บเดียวมีปากฉลามเว้ย
รออะไร
ไวดี
แม่งหูดวงโคตรดีตีบูทีเดียว คนอื่นแบบ3-4
พี่รันมีปูนขายป่ะพี่
ปูนไม่มีเลยน้อง
พี่ตั้มมีปูนแบ่งขายไหมผมจะไปร่ำไวเบ
ไม่มีเฮียอะไรเลยน้องเอ้ย
หาจกเอาน้อง
เคยมีอะไรบ้างเคยมีอะไรบ้าง
มีแต่ไม่มีให้มึงอะแค่นั้นแหละ
หัวแก๊งกูเฮียแม่งตีกับกากินังแม่งแทงกากินัง17 ล้านบ้าป่ะ
มึงก้าวร้าวใช่
ไก่พี่ต้อมมันมาท้ากูไอ้สัตว์ มันติดพี่อยู่แล้วไงแบบหมายถึงเล่นบอลแล้วมันค้างคาบินเก่าไง ไอ้ยังไม่ได้ไปจ่ายเลย
นี่ไง
นี่ตัวแคป
พี่ภูมิพี่ภูมิ
เดี๋ยว
พี่ภูมิว่าไงพี่
เนี่ยคันนี้ที่เราบอกคันนี้
แทงกากินัง17 ล้าน
จะรอคุย
นะมึงก็ไปทำภารกิจอะอยู่
คันนี้ที่เราบอกคันนั้นอะเรียม
อะไรนะพี่ไม่ได้ยิน
ใช่
ก๊อตจัดเลย มัน Infinity ป่ะคันนี้มันชื่อรถชื่อรุ่นเลยเหรอ
M4
อ๋อ M4
หรือ4